หลังจากเหตุการณ์สำคัญในปี 2023 เมแกน มาร์เคิลได้ตัดสินใจที่จะสำรวจขอบเขตใหม่ๆ เมื่อวันที่ 11 เมษายนมีการเปิดเผยว่าเธอจะเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ร่วมกับ Netflix แต่ความประหลาดใจไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แบรนด์ไลฟ์สไตล์ก็กำลังดำเนินการอยู่เช่นกัน และคาดว่าจะเห็นแสงสว่างในเร็วๆนี้กาล่าเผยรายละเอียดทั้งหมด ชาวซัสเซกกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ในหัวของพวกเขา เมื่อวันที่ 11 เมษายน บริษัท Archewell Productions ซึ่งเป็นของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกได้ประกาศเริ่มการผลิตซีรีส์ Netflix ใหม่ 2 ซีรีส์ผ่านทางแถลงข่าว ตามข้อมูลที่ถ่ายทอดโดยผู้คนหนึ่งในโปรแกรมที่เมแกน มาร์เคิลเป็นผู้จินตนาการโดยจะเฉลิมฉลองความสุขในการทำอาหาร การทำสวนความบันเทิงและมิตรภาพ กำหนดกล่าวซีรีส์นี้จะกำกับโดยไมเคิลสตีทซึ่งทำงานในแอนโทนีบอเดน Part Unknown ในขณะที่ลีอาฮาริตันซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างรายการทำอาหารของเซเลนาโกเมสทางช่อง HBO จะเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้าง ทุกอย่างจึงบ่งบอกว่าดัชเชสกำลังเตรียมเปิดประตูความเป็นส่วนตัวสู่กล้อง Netflix เพียงพอที่จะดึงดูดผู้อยากรู้อยากเห็น อย่างไรก็ตามโปรดทราบว่าการสร้างซีรีส์นี้ไม่น่าแปลกใจเลยหากคุณรู้จักดัชเชสแห่งซัสเซก ในความเป็นจริงเมแกน มาร์เคิลชอบทำอาหารมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมไก่งวงสำหรับวันขอบคุณพระเจ้า หรือการร่วมมือกับครัวชุมชนฮับในตำราอาหาร ความหลงใหลอันแรงกล้าที่เธอต้องการแบ่งปันเป็นอันดับแรกในบล็อกของเธอ ซึ่งปิดตัวลงในปี 2017 จากนั้นในบัญชีอินสตาแกรมของเธอซึ่งปิดตัวลงในปี 2020 ดังนั้นจึงค่อนข้างสมเหตุสมผลที่เธอตัดสินใจเปิดตัวซีรีส์ของ Netflix ที่เน้นเรื่องการทำอาหารโดยเฉพาะ ยังเป็นวิธีทำให้ตัวเองเข้าถึงได้มากขึ้น ด้วยการให้ข้อมูลเชิงลึกในชีวิตประจำวันของเธอและตัวตนที่แท้จริงของเธอ ชื่อรายการและวันออกอากาศของรายการจะประกาศให้ทราบในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เมแกน มาร์เคิล ซีรีส์และแบรนด์ไลฟ์สไตล์โปรเจกต์กำลังทวีคูณ ด้วยความกระตือรือร้นที่จะแบ่งปันความหลงใหลในการทำอาหารกับผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดัชเชสแห่งซัสเซกจึงตัดสินใจเปิดตัวแบรนด์ของเธอ American Riviera Orchard ซึ่งเธอต้องการขายเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร ตำราอาหารและสเปรดเมื่อวันที่ 14 มีนาคมบัญชีอินสตาแกรมและเว็บไซต์ของบริษัทได้เปิดตัวถือเป็นการกลับมาของเมแกน มาร์เคิลสู่โซเชียลเน็ตเวิร์ก เรื่องหลังยังปรากฏในเรื่องแรกที่เผยแพร่บนอินสตาแกรมเราเห็นเขาจัดช่อดอกไม้ในห้องครัว ล้วนแล้วแต่เป็นเพลง I Wish You Love ของแนนซีวิลสันการโจมตีเล็กน้อยในชีวิตส่วนตัวของเขาซึ่งทำให้นึกถึงบล็อกของเขาทิกซึ่งตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ไวน์โปรดของเขาไทก้าเนลโลและที่อุทิศให้กับอาหารการเดินทางแฟชั่นตลอดจนการสะท้อนส่วนตัวของเขา